สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ที่ตรวจตั้งครรภ์แบบจุ่มนะคะ ใช้เมื่อไหร่ เราสามารถใช้ที่ตรวจตั้งครรภ์หลังจากประจำเดือนขาดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน หรือเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แนะนำให้ประจำเดือนขาด สามถึงห้า วันขึ้นไปค่ะ ใช้ช่วงไหน แนะนำให้ใช้ที่ตรวจหลังจากตื่นนอนตอนเช้านะคะ วิธีตรวจ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ที่ตรวจตั้งครรภ์แบบจุ่มค่ะ ฝั่งวงกลมเป็นฝั่งตั้งครรภ์ ส่วนฝั่งกากบาทเป็นฝั่งที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ ในกล่องจะมีแผ่นทดสอบ และถ้วยตวงตามที่เห็นด้านหน้านะคะ เวลาทดสอบเราจะปัสสาวะในถ้วยตวง แล้วนำแผ่นจุ่มค่ะ จุ่มลงไป โดยที่จะจุ่มไม่เกินเส้นดำขีดข้างล่างนะคะ ลองมาทดสอบกันเลยค่ะ จุ่มลงไปนะคะ รุ่นนี้แนะนำให้จุ่มสิบวิแล้วดึงออกมาค่ะ นับครบแล้วเราก็จะวางบนแผ่นราบค่ะ ผลทดสอบออกมาแล้วค่ะ หลังจากจุ่มแล้วประมาณ สองถึงห้า นาทีก็สามารถอ่านผลได้ ฝั่งไม่ตั้งครรภ์นะคะ จะมีอยู่หนึ่งขีด ส่วนฝั่งตั้งครรภ์จะมีอยู่สองขีดนะคะ ขีดที่สองที่ขึ้นมาไม่ว่าจะจางหรือจะเข้ม ปกติแล้วเราจะนับเป็นผลตั้งครรภ์นะคะ ถ้าสนใจวิธีการใช้ที่ตรวจตั้งครรภ์แบบอื่น สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ Facebook Tonphaibaiya ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ